เข้าใจแรงเหวี่ยงไหม บางคนรักษาสภาวะอารมณ์กับเชอร์ไว้ในระดับหนึ่ง และมันมีแรงส่งค่ะ มันก็จะส่งไปในระดับหนึ่ง แล้วมันก็จะหดค่ะ แรงส่งนั้นมันหมดไป ถ้าเราไม่พยายามที่จะรักษามันเหมือนกับเชอร์เป็นคนที่เกษียณอย่างไร้ขีดจำกัด ความหมายมีอยู่ว่าไม่ใช่ว่าเชอร์ไม่สนใจเรื่องเงินนะ คือหยุดที่จะทำงานเพื่อเงิน แล้วเราก็รู้จักวิธีการบริหารและรักษาเงินเนี่ยให้มันไปทำงานเพื่อเรา ในขณะที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ อย่างที่เราไม่กังวลใจเลย ที่เราไม่กังวลใจเลยตายแล้วเรามายืนทำตรงนี้มันไม่มีรายได้ทุกอย่างมันเข้ามูลนิธิหมด แล้วเราจะทำยังไงมันไม่มีโน่นมีนี่คือสารพัดความท้าทายเกิดขึ้น มันทำให้แกว่งและความล้มเลิกมันจะเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดเราไม่มี backup ของพลังงานข้างใน save energy ไว้อะค่ะ มันไปได้ไม่ไกล เชื่อบอกเลย ถ้าไม่มีพลังสนับสนุนข้างในอ่ะมันจะเกิดการฝ่อค่ะ มันฝ่อค่ะเหมือนกับท้องและแท้งระหว่างทางอะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพลัง backup ข้างในค่ะ ที่จิตใจเรา มันไม่ใช่อยู่ที่ทรัพยากรหรือสิ่งภายนอกนะคะ